กลางดงพงป่าเขาลำเนาไกลไกลสังคม
สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคทวันสูตรมหัศจรรย์ชนิดเม็ดกอแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิตป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบและกอแก้วนาโนชนิดแคปซูล1ไร่ใช้1เม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรกรตัวอย่างวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านโพพยาจังหวัดสุพรรณบุรีไปดูต้นมะม่วงหลังจากที่ใช้กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำและชนิดแคปซูลไปแล้วว่าจะเป็นอย่างไรผลผลิตเพิ่มขึ้นมากขนาดไหนงานนี้แม่ค้าที่รับซื้อมาดูด้วยตาตัวเองอีกต่างหากจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนโรจน์จันทรโชติวิสิทธิ์ครับในรายการเกษตรกรตัวอย่างครับวันนี้ผมจะนำคุณผู้ชมมาดูการทำเกษตรของเกษตรกรในจังหวัดสุพรรณบุรีครับซึ่งเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเป็นการลดการใช้สารเคมีแต่หันมาใช้สารสกัดอินทรีย์ครับโดยเฉพาะกอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลใช้กับมะม่วงครับที่ผมยืนอยู่นี้นะครับผลออกมาเป็นอย่างไรนั้นนะครับเรามาทำความรู้จักและก็พูดคุยกับเจ้าของสวนกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวกับคุณผู้ชมด้วยครับ
ครับนายวิรัตแฟงรักอยู่บ้านเลขที่67หมู่3ตำบลนวสังอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
คุณวิรัต ใช่ไหม
ครับ
ครับและอีกท่านนึงครับ
ก็นี่
คุณเสน่ห์ชื่อเหมือนผู้ชายและเป็นผู้หญิงเป็นอะไรกันล่ะครับเนี่ย
เป็นแฟนกัน
เป็นภรรยานะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเป็นมะม่วงอะไรครับเนี่ย
พันเขียวเสวยครับ
พันธุ์เขียวเสวยปลูกไว้ตรงนี้ประมาณกี่ไร่
ครับ 3 ไร่ 1 งานครับ
3 ไร่ 1 งานอายุตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยมะม่วง
ครับ 7 ปีประมาณ
7 ปีจริงๆแล้วมะม่วงเนี่ยเก็บได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ครับ ก็ประมาณนี้ก็ประมาณ3 เดือนครับ
3 ปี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 ครับ
3 ปีก็เริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้ว
ครับใช้ต้นพันธุ์กิ่งชำมาปลูกใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ดูแลมาฟูมฟักมาพอเข้าสู่ปีที่
ครับ
3เริ่มที่จะ
เก็บได้ครับ
เก็บได้ผลผลิตของปีแรกๆเป็นไงบ้าง
มันไม่ได้ดีเท่านี้ครับใช้กอแก้วนาโนนี่ครับ
ก่อนเดิมใช้อะไร
ใช้ทั่วไปแต่
ทั่วๆไปในท้องตลาด
ครับเขาบอกว่าดีก็ซื้อมาใช้มันก็ไม่ได้พ้น
ครับ ไม่ดีเท่าที่ควร
ไม่ดีเท่าที่ควร
ปีนี้รู้จักกับกอแก้วนาโนยังไง
ก็เปิดช่องจานดำ42ช่องทีวีครับ
เปิดทางกิฟต์ชาแนลครับคุณผู้ชมครับและก็ได้เจอเห็นอยู่
ครับ เจอ
นะครับ
พอเจอเบอร์โทรก็เลยโทรติดต่อไป
สั่งมาทดลองใช้
ตั้งมาครับ ทดลองใช้
นะครับหลังจากที่ได้ใช้เป็นยังไงบ้าง
มันก็ดีขึ้นครับ
วิธีการใช้เราใช้แบบไหน
เมื่อ ก็กอแก้วนาโน1แคปซูลผสมกับน้ำเปล่า5 ลิตรดองไว้1 คืนแล้วก็เช้ามาฉีด มาพ่นแล้วมาต้มน้ำอีก200 ลิตร
ครับ
ไอ้25 ลิตรแล้วก็ใส่ไปยาไป200 ซีซี
เดี๋ยวใช้กอแก้วชนิดแคปซูล
หนึ่งแคปซูล
1 แคปซูล
ครับ
ครับเทผงออกมาใส่น้ำ
ใส่น้ำ
5 ลิตร
5 ลิตร
ครับแล้วก็ใช้กอแก้วน้ำอีก30
30
cc ใส่ลงไปใน5
ผสมไป
ลิตรนี้ด้วย
ครับ
แช่ไว้
แช่ไว้
1 คืน
หนึ่งคืน
รุ่งเช้าเอาน้ำ5 ลิตรที่แช่ไว้เนี่ยมาทำยังไง
ก็มาใส่หม้อเครื่องอีก200 ซีซี
200 ซีซีต่อถังเท่าไหร่นะ
ต่อทั้ง25 ลิตรครับ
25 ลิตรเราทำวิธีนี้ฉีดได้ประมาณเท่าไหร่
6 ไร่เศษครับ
6 ไร่เศษ
ครับ
1 เม็ด30 ซีซีใช้ได้6 ไร่เศษ
ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับ นี่ถือว่าเป็นสูตรที่เกษตรกรคิดเองโดยใช้กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดเม็ดนะครับ1 เม็ดกับน้ำ30 ซีซีใช้ได้ถึง6 ไร่
6 ไร่
ฉีดไปแล้วเนี่ยออกมาเป็นยังไงบ้าง
ได้ผลดีครับ
ก็อย่างที่เห็น
อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
พอใจไหมครับเนี่ย
พอใจครับไม่พอใจผมไม่สั่งต่อหรอกครับ
<laughs> อยากจะให้บอกถึงว่าใช้ดีเนี่ยมันออกมายังไงที่บอกว่าดีเนี่ยจากเดิมที่เราเคยใช้เคมีหรือใช้ตัวอื่นมากับวันนี้ที่เราได้หันมาใช้กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลแล้วความแตกต่างที่เราเห็นได้ เป็นยังไงบ้างมีอะไรที่มันแตกต่างไปไหม
มีหลายอย่างเพราะว่าลูกเนี้ยมันจะผิด
อ้าวเดินชมได้เลยครับเดินดูกันแล้วชี้ให้เห็นเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างอยากจะดูเหมือนกันครับ ว่าอิทธิฤทธิ์ของกอแก้วนาโนชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลนั้นรวมกันแล้วเป็นยังไง เนี่ยฮะโอ้
พอใช้แล้ว
คุณผู้ชมครับอยากให้ดู
เนี่ยผิวมันสวยดกติดเท่าไหร่มันก็ไม่ร่วง
โอ้โห ติดถ้า
ออกเม็ดมามันไม่สลัด
มันไม่รู้
ออกเม็ดมาเท่าไหร่ก็ไม่สลัด
ไม่สลัดครับไม่ร่วง
ผิวก็
ผิวก็สวยครับ
โอ้โหอยากได้
ไม่ต้อง ไปใช้มีตาไม่ต้องไปใช้ฉลาไอ้ขวดละต้องพันน้ำพัน
ไม่ต้องไปใช้อย่างอื่น
ไม่ต้องใช้
ให้มันสิ้นเปลือง
ให้สิ้นเปลือง
ใช้เพียงกอแก้วชนิดน้ำกับชนิดแคปซูลเท่านั้นเอง
ครับ
โอ้โหถือว่าสุดยอดสวยงามมาก
เนี่ยสวยดูสิครับ
โอ้
เนี่ยออกมาเท่าไหร่เป็นมือเท่าไหร่ติดทั้งหมดครั้บ
โหพวงนี คุณผู้ชมครับโอ้โหติดทั้งหมด
ติดทั้งหมดครับ ไม่ต้องกลัว
โอ้นี่สุดยอดมากอ่ะ
ครับไม่ต้องกลัวของเข้าแน่นอน ถึงยังมีลูกเล็กออกดันมาก็ไม่สลัดไม่ร่วง
ลูกเล็กรุ่นหลังมาอีก
มาอีก
ครับนี่เป็นพันธุ์อะไรนะ
เขี้ยวตะเว้ยครับ
เขียวเสวย โอ้
จะไม่ร่วงไม่หล่น เนี่ยขนาดนี้
ลูกรุ่นหลังๆมา
ไม่ร่วง
นี่เป็นอย่างนี้ทั้งสวนเลยใช่ไหม
ครับ
อยากจะให้เดินชม อีกสักหน่อยครับ
ได้ครับตลอดเลย
ครับอ่ะเชิญเลยครับไปทางนี้เลยทางนี้นะ
ไป นี่ถ้าฟังนี้เขาข้างไหนรุ่นใหม่นี่มันก็จะ ไม่หลุดทั้งหมด
ครับ
ออกมาเท่าไหร่จะอยู่เท่านั้น
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเดินชมกันนะฮะวันนี้ดูว่าเขียวเสวยของคุณพี่วิรัตเนี่ยใช้กอแก้วนาโนชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลคู่กันนะครับเป็นอย่างไรบ้างสองเกลอมหัศจรรย์ครับวันนี้แสดงอิทธิฤทธิ์อีกแล้วกับมะม่วงครับ
ของเขาแน่นอน
ฮะ
นี่กำลังศึกษาไปใช้ข้าวดูเพราะว่าข้าวเรายังไม่ดีแท้หน้านี้ลองใช้ดู
ครับใช้ได้หมดครับใช้ได้กับทุกชนิดหมดเลยโอ้โหนี่ต้นนี้ก็
มันจะดีทุกส่วน
ต้น
จะไม่ร่วงไม่หล่นนะธรรมดามันจะร่วงหมดอ่ะ
คือ
จะร่วงเกลื่อนหมด
ผลผลิตเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยครับได้ประมาณสักเท่าไหร่เนี่ยถ้าเนี่ยอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็ประมาณสัก ต้นยนนี่ก็ประมาณสัก50-60 โลได้50 กว่าโล
โอ้โห 50-60 กว่าโล
ครับ
คุณผู้ชมครับดูเลยโอ้โหนี่สวยงามลูกนี่ไล่คล้ายๆกัน
ดูผิว ดูผิวเลยครับ
สวยงามสวยงามครับสวยงาม
ไปดูได้เลยดูผิวดูอะไรเนี่ย พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องกลัว
โอ้โหนี่ไม้ล้ม
เก็บ
นะฮะ
หนัก
ครับหนักต้องค้ำไว้เลย
ครับ
โอ้โห
จะเป็นลูกเล็กลูกน้อยลูกออกมาเท่าไหร่มันก็ไม่นั่นพ่อก็ไม่เหี่ยว
ช่อไม่เหี่ยว
ต้นจะดีหมด
ไม่หลุดไม่ร่วง
ครับดูที่นะ
กี่วันฉีดครั้งครับเนี่ย
ตอนนี้ผมตั้งเวลาไว้10 วันครับ
10 วันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับ
ในอัตราเดิม
อัตราเดิม
โอ้โห
ไม่เพิ่ม
แล้วก็ได้ดีออกมาอย่างเงี้ยนะ
ได้ดี ผิวพรรณเหมือนกันหมด
เป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
ครับไม่ต้องเดินแล้วครับก็ดูแล้วตั้ง3 ไร่ครับถ้าเดินก็คงไม่หวาดไม่ไหว
เนี่ยมาดูลูกเล็กนี่ที่ออกใหม่เนี่ยมันจะติดตามมาพอเก็บแล้วมันจะออกช่อออกลูกเล็กตามมาเรื่อยๆ
อ่ะครับ อ่ะฮะ ครับ
มันก็จะไม่หลุดไม่ร่วง พอเก็บรุ่นใหญ่ไปแล้วเนี่ยรุ่นเล็กมันจะติดตามเนี่ยมันออกมา
ครับ โอ้
เนี่ยรุ่นนี้ก็
ครับ
ธรรมดาออกมาที่นี่ก็จะร่วงเป็นกองเลย
อ่าฮะ
เนี่ยรุ่นเนี่ย
อ๋อนั้นรุ่นใหญ่หมดไปรุ่นหนึ่งครับคุณผู้ชมครับอยากจะให้ดูนี่รุ่นนี้นี่ถือว่าเป็นรุ่นหลังรุ่นเล็กมาอีก
รุ่น ล่างรุ่นเล็ก ที่เก็บรุ่นใหญ่ไปแล้ว
เชิญมาทางนี้นี่มาใกล้ๆครับนี่เป็นรุ่นหลัง
รุ่นล่างครับรุ่นเล็ก
รุ่นเล็กมาอีกลองจากรุ่นที่จะเก็บวันนี้อยู่วันนี้แม่ค้ามารอเก็บอยู่แล้ว
ครับ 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 ออกมามันจะติดทั้งหมดเลยเนี่ย
ติดทั้งหมดเลย
ไม่ร่วงครับ
โอ้โหน่าทึ่งจริงๆ
แต่ช่อมันก็จะออกมาเรื่อยๆพอฉีดแล้วก็
ครับ
ช่อมันก็จะต้องบูม
เป็นอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยอย่างต้นข้างหลังนี่ก็ใช่
เนี่ย ไม่กันเนี่ย
โอ้เหมือนกันมาทุกต้นครับคุณผู้ชมครับนี่อย่างต้นนี้ก็เห็นไหม
ครับ ไม่ใช่ดูแต่ต้นแรก
<laughs> เป็นอย่างนี้
ครับ
เป็นอย่างนี้ทั้งสวนเลยอันนี้นี่อีกสักกี่เท่าไหร่ถึงจะเก็บได้
เก็บเลยครับ
นี่เก็บได้เลยครับ
พอได้หมดแล้วเก็บได้แล้วครับ
อ๋อครับ
จะเก็บไว้ได้
รุ่นนี้เก็บไม่ได้รุ่นล่าง
อ๋อยกเว้นรุ่นเล็กรุ่นโน้นที่เก็บไม่ได้ อย่างนี้เก็บไม่ได้นี่รุ่นหลังๆมา
รุ่นล่างดันออกมาเดี๋ยวก็ออกมาหมด
ตามที่จริงเนี่ยอีเนี่ยมันมีลูกใหญ่อะลูกเล็กมันจะไม่ติดมันก็ติด
โอ้โห ครับ
เนี่ยลูกเล็กติดมามันไม่ร่วงธรรมดาจะต้องร่วงหมด
มันก็ไม่ร่วง
จริงๆแล้วพอรุ่นหลังๆมามันต้องไม่ร่วงมันต้องร่วงใช่ไหมแต่นี่ไม่ร่วง
ครับครับไม่ร่วงครับ
โอ้โห สวยงามสวยงาม
ดูแมลงก็ไม่มีใช่ไหมครับธรรมดาแมลงจะต้อง
ใช่อยากจะ ถามถึงเรื่องของแมลง แมลงมีกวนบ้างไหม
ไม่มีครับมีน้อยมีส่วนน้อยเลยอะ
ครับคือจริงๆกอแก้วนาโน ชนิดน้ำเนี่ยมันมีสารไล่แมลงอยู่ในตัว นะครับไล่พวกเพลี้ยพวกอะไรแมลงที่เป็นแมลงศัตรูพืชของเกษตรกร ประมาณ7ชนิดด้วยกัน นะครับแต่ว่าเราใช้มาเนี่ยคู่กันแล้ว แมลงไม่ค่อยกวน
มันไม่มีธรรมดาเดินมามันจะบินตอมเราเลยอะ
เนี่ยโดยมาก มันจะเป็นต้นแตกแบบนี้แต่มันก็ติดได้เนี่ย
เนี่ยธรรมดามันจะตายแล้วพวกมาฉีดเนี่ย
ครับ
มันติด
อันนี้นะ
เนี่ยแล้วก็ต้นโน้น
เนี่ยดูก็มี
ปกติเนี่ยจะตายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ตายแล้วครับมันตายมันแห้งแล้วพอมาฉีดนี่มันฟื้นเลยอะ
ตาย เนื้อมันติดออกมาได้ เนื้อมันออกมา
จากแทนที่จะตายไม่ตาย
เนี่ยหน่อยนอกต้นหน่อย
ครับ
แค่ติดหมดเลยนะ ต้นมันก็แตกเริ่มแตกจะตายแล้ว
ครับ เดี๋ยวเดินไปดูที่ว่าต้น
ต้นใหญ่
ต้นใหญ่
ครับ
ต้นนี้
เนี่ยต้นเนี่ยมันจะตายแล้ว
มันจะตายอยู่แหละ
ครับ
มันจะตายเพราะมันฉีดเนี่ยมันจะออกช่อใหม่เลยใช่ไหมต้นก็ดี
ไอ้นั่นมันจะออก
ใช่ใช่นี่แทงยอดแล้ว
แห้งติดแล้วนี่
ครับคุณผู้ชมครับอยากจะให้ดูนี่เริ่มแทงยอดครับนะฮะ
พอใช้ก็แล้วนี่
แทงยอดใหม่แล้วครับ เนี่ยแทงยอดใหม่แต่จากเดิมที่จะตายฮะเนี่ยแทงยอดใหม่
เนี่ย
นะครับดูที่โคนฮะ
โคนนี้มันก็จะตายพอฉีดแล้วมันเต็มหมดเลย
ครับ
มันติดได้
โอ
ติดขึ้นมาหมด้เลย
เนื้อมันออกมาติดแล้ว
ครับเนื้อติด
เนี่ยนะฮะ
ครับ
นี่ฉีดต้นด้วยเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ฉีดด้วยครับฉีดต้นฉีดกิ่งฉีดก้านหมดเลยครับ
โอ้โห
พอมันจะต้องบูนหมด
จากแผลเดิมที่เหมือนจะตายแล้วเนี่ยตอนนี้มันแผลเริ่มมาติดแล้ว
ครับ ติดแล้วอะ
ครับ
ติดหมดครับ
ครับเริ่มงอกเนื้อติดเข้ามา
ต้นมันจะต้วยแล้วมันจะเขี้ยวเงาแล้วอะ
ครับ
มันขึ้นต้วยแล้วครับ
ต้นเริ่มสวยขึ้น
ดูเราก็สังเกตดูแต่ต้นไม่ได้แล้วแต่ลูกไม่ได้เราต้องดูต้น
ต้องดูต้น
ดูต้นด้วย
ดูต้นด้วย
ใช่ไหมจะดูแต่ผลผลิตออกมาอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องดูว่าต้นมันโทรมไหมต้นมันสมบูรณ์ดีขึ้นไหม
ครับต้นมันดีขึ้น
นี่ดีขึ้นเลยเนาะ
ครับ
สุดยอด โอ้โหนี่ยอดอะไรก็แตกดอกแตกช่อแตกช่อมาเลย
แต่ชอบ
เริ่มแทงช่อ
อีรุ่นนี้ก็ไปโน่นละต้องการกุดต้องการเก็บได้
ครับ อ๋อ
รุ่นนี้แทงช่อใหม่เนี่ย
นี่พวกแทงช่อใหม่เนี่ย
ครับแล้วลูกเล็กก็ไม่ร่วง
ขณะแทงช่อนี้ก็ยังฉีดได้อยู่
ได้
ยังฉีดได้ไม่มีผลกระทบอะไรเลย
ฉีด ไม่มีพ่น
ไม่มีผลกระทบยิ่งทำให้ ติดผลมาในช่อเหนียวด้วย
เนี่ยแต่มันจะต้องบูนด้วย
ไม่หลุดไม่ร่วง สมบูรณ์ด้วย
พออัน
ครับเพราะว่าบางที คุณผู้ชมที่ทำการเกษตรอยู่เกี่ยวกับไม้ผลว่าจะถามว่าระหว่างที่ ออกดอกอยู่ฉีดได้ไหมอะไรเงี้ย
ได้ครับ
มะม่วงเนี่ยของคุณวิรัตเนี่ยฉีดให้เห็นเลย
ครับ
ครับระหว่างที่ออกดอกติดผลเล็กๆก็ยังฉีดได้อยู่
ได้ครับ เนี่ยถ้าจะเป็นเม็ดแบบนี้ฉีดได้ยิ่งดีใหญ่ครับ
นี่ไง
พอฉีดแล้วก็มันจะโตเม็ดจะโตขึ้นมา
ไวกว่าด้วย
ไวป้าโตไวด้วย
ขนาดดอกบานๆติดเม็ดเล็กๆอย่างนี้ฉีดจะทำให้ลูกโตไวขึ้น
บานเนี่ย ลูกโตไว
ขั้วก็เหนียวด้วย
เหนียว
ไม่ต้องกลัวหลุดร่วง
ไม่ต้องกลัวครับ
โอ้โหสุดยอดไม่ต้องไปใช้เคมีเลย
ไม่ใช้ครับ ตอนนี้ผมไม่ใช้เลยครับไม่เอาเข้าเลยเพราะไม่อันตรายแก่ผู้บริโภค
แสดงว่าแม่ค้าที่มาซื้อที่นี่เนี่ยสบายใจได้เลย
สบายใจ
ครับแม่ค้ามาไหมครับวันนี้เนี่ย
มาเขาตะกี้อยู่คนนั้นที่เรียกเข้ามา
ครับถามแม่ค้าสักนิดหนึ่ง
ว่า เนี่ยดูเรื่องไหม
โอ้โหนี่ช่ออย่างนี้
ก็แต่ละลูกไม่ร่วง
ไม่มีร่วงดูทั้งหมด
นั่นน่ะเราเก็บต้นเก็บต่อมาขนาดไม่ขนาดเก็บไปเที่ยวมาแล้วนะ
โอ้โหนกกองอยู่ด้านโน้นเนี่ยนะ
น่ะขนาดว่ามันดู
โน้นนะ ฝั่งโน้นก็เก็บกองไว้นะครับ ครับ ลูกเป็นอย่างนี้ทั้งหมดสวยงาม
ช่วยนะครับลูกมัน ต้องรับประกันได้
ครับ สวย เป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ดูได้เดินดูมาทั้งสวนครับโอ้โหนี่
ไม่ ดูทั้งตัวไม่ใช่ว่าจะมาลอกจะมาแหกตา
<laughs> ไปดูต้นไหนก็เหมือนกัน
เหมือนกันหมดแต่
สวยงามโอ้โห แม่ค้าเราอยู่ทางไหนแล้วครับเนี่ย
เนี่ยนะแม่ค้า มายืนเก็บให้ดูหน่อยสิ
ถามหน่อยดิ เป็นไงมะม่วงเขาเป็นยังไง
เขาบอกแม่ค้าเขายังบอกเขาเก็บเขารู้เลยสวนได้ใช่ไม่ใช่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นแม่ค้าที่มารับซื้อมะม่วงของคุณวิรัต
ครับ
เป็นยังไงมั่งมะม่วงที่นี่
ดีมาก เพราะว่าคือดกไม่เคยดกมีมาก่อน
นี่
เลย
รับซื้อของเขามาประจำ
ประจำแต่เที่ยวนี้ดกมากเพราะเขาใช้ยายี่ห้อนี้นาโน จ้ะ
นี่รับซื้อมาทุกปีทุกปีปีนี้ดกมาก
ดกยังแปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะอยู่ๆมะม่วงเขาดกแล้วเขาก็บอกมาว่าใช้นาโน
โอ้โห
ก็ยังแนะนำให้เข้าไปใช้อยู่
ทำด้วยเหรอนอกจากรับซื้อ
ทำด้วยทำด้วย
ทำด้วย
อ๋อปลูกมะม่วง
ใช้เข้าไปใช้อยู่
จ้ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างของเราที่ใช้ไปเป็นยังไง
ใช้แล้วก็ดีแต่เพิ่งจะเริ่มใช้
เพิ่งจะเริ่มใช้
แต่ก็ใช้ดี ก็เก็บส่วนไปซื้อทั่วๆไปถ้าแบบดกเนี่ยก็จะถามบอกว่าแกงอย่าเนี่ยใช้นาโนสิเนี่ยอะไรเงี้ยถ้าไม่ชอบเขาก็จะไม่บอก
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
เมื่อวานไปเก็บมาแปลงหนึ่ง
ครับ
เขี้ยวของเขาดกมากเขาก็ไม่พูดเย็นๆแล้วบอกว่านะเบิ้ม ใช้นาโนสิเนี่ยถึงได้ดกขนาดเนี้ยเขาบอกใช้อยู่ถ้าไม่ชอบกันจะไม่พูด
อ๋อกลัวอีก
เขากลัว
กลัวว่า จะ
จะ
เอาไปใช้แล้วจะสวยเหมือนกัน
ใช้
ด้วยรู้ปีนี้ที่เก็บมาดกนะสี่แปลงเขาใช้นาโน
ครับ
แต่ก็คือว่าเก็บมาก่อนเขาจะไม่ดกอย่างนี้ ตอนนี้ก็แกล้งแยบข้าวบอกว่าเนี่ยใช้นาโนสิเนี่ยถึงได้ดกเขาบอกใช่เขาจะไม่ชอบกันจะไม่พูด
อ๋อปิด
ก็มีเคล็ดลับ
ปิดส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรที่ใช้แล้วบางทีจะปิดไว้ผมเคยเจอบางพื้นที่เนี่ยถึงขนาดฉีกฉลากทิ้ง
แต่เจ้านี้คือจะไม่ปิดจะบอก
ครับก็อยากจะให้คนรู้จักได้ดีขึ้น
จ้า
ได้ดี
ตอนนี้ฉันเก็บมะม่วงอย่างเงี้ยฉันก็จะได้มาแนะนำไปว่าส่วนนั้นส่วนนี้เนี่ยทำมะม่วงดกใช้ยาใช้นาโน
ครับ ใช้นาโนแล้วดีกอแก้วนาโนดี ลูกก็จะสวยขึ้น
จ้าน้ำหนักก็ดี
น้ำหนักก็ดี
ผิวก็ดีแล้วก็ติดตลาด
ผิวพรรณดีติดตลาดปลอดภัยด้วยไม่มีสารเคมีเห็นบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้เคมีสักเท่าไหร่เลยแทบจะไม่ได้ใช้เลยใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้เลย
ไม่ใช้ก็
นี่น่าจะใช้กระเดาหมด
นั่นเห็นไหม
ใช้สะเดา
ใช้สะเดาหมักในการไล่พวกนี้นะ ดีกว่า
ดีกว่า
ถึงว่า
แต่ห้องเข้าดกจริงๆยอมรับ
ดกจริงๆ
ใช้ดีมาก ใช้ได้ดี
เรามันเป็นแม่ค้าประจำก็บอกเอาไปใช้บอกใช้ได้แน่นอน
พอใจ
พอใจ
อยากจะให้คุณวิรัตได้ฝากถึงคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับที่ทำเกษตรเกี่ยวกับไม้ผลเกี่ยวกับมะม่วงต่างๆครับการใช้กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลครับเชิญเลยครับ
ฝากพี่น้องเกษตรกรที่ทำต้นมะม่วงทั้งหลายครับใช้กอแก้วนาโนนี่แน่นอนครับ ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงหรือสารขับไล่อย่างอื่น
ครับ
แม่ค้าคนกลางยืนยันว่าดีจริงๆ
ดีจริงๆครับ
ดีจริง เพราะว่าเก็บมะม่วงทั่วไปจะรู้เลยว่านาโนนี้ได้ผลจริงๆ
ไปเก็บมาแทบทุกสวน
ทุกสวน
ใครที่ใช้ไม่ใช้นี่เห็นความแตกต่าง
เลย
ของคุณวิรัตใช้กอแก้วนาโนแล้วนี่ถือว่า
เยี่ยม
สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นคำยืนยันของเกษตรกรและทั้งแม่ค้าที่ได้รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรนะครับถึงการใช้กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลผลออกมานั้นต้องถือว่านี่เป็นความมหัศจรรย์ดกมากๆสีสันก็สวยงาม
แล้วติดตลาด
ติดตลาดนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดยังไม่ได้ใช้กอแก้วนาโนนะครับก็ลองนำไปใช้ดูและจะรู้ว่าสิ่งมหัศจรรย์นั้นเกิดขึ้นได้นะครับวันนี้ก็ทางรายการเกษตรกรตัวอย่างต้องขอบคุณคุณวิรัตนะครับและก็ทุกคนนะครับที่มาร่วมกันแบ่งปันประสบการณ์ครับขอบคุณครับครับคุณผู้ชมครับเราก็ต้องถือโอกาสนี้ลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษป้องกันโรคป้องกันแมลงเรียกได้ว่าประหยัดต้นทุนสุดๆแถมรายได้เพิ่มขึ้นอย่างเป็นกอบเป็นกำแม่ค้าที่มารับซื้อผลผลิตมาการันตีด้วยตัวเองแบบนี้เกษตรกรจะกลัวทำไมครับอย่าลืมนะครับถ้าอยากลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษป้องกันโรคป้องกันแมลงต้องกอแก้วนาโนชนิดน้ำและชนิดแคปซูลเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคทวันสูตรมหัศจรรย์ชนิดเม็ดกอแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิตป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบและกอแก้วนาโนชนิดแคปซูล1ไร่ใช้1เม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน
กลางดงพงป่าเขาลำเนาไกลไกลสังคม